เป็นไงเราวิ่งหนีฝนกัน ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้พ่อก็พาน้องโก๊ะกับพี่แอมนะมาเที่ยวงานย่าโมกันนะครับ พี่แอมเขาอยากมาเห็นเจ๊แขกนะครับใช่ไหมพี่แอม
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปตามหาเจ๊แขกกันนะครับ
สารยังสวยเลย
ว้าวไปไปเดิน
เขารับทำพวงกุญแจเป็นชื่อตัวเองอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวเราเดินไปหน้าร้านย่าโมก่อนเนาะพี่แอมเนาะ เดี๋ยวไปตามหาเจ๊แขกกันเนาะ
กางเกงเปียกเปียกมาแล้ว
จริงๆพี่แอมเปียกนะครับ
กันตกลงมา
อ๋อพระจันทร์ร่วงลงมาบนโลกเลยลูก น้องโก้บอกพระจันทร์ตกลงมาโอ้ยตกลงมาเบี้ยวเลยใช่ไหมหนู สงสัยจะตกแรงนะใช่ไหม เขากำลังสูบลมหรือว่ามีแค่ครึ่งเดียวอุ้ยอุ้ย ระวังลื่นนะพี่แอม ว่าไงครับ <laughs> สู้ชีวิตมากเลยนะครับ <laughs> อยากกินยัง อยากแล้ว รอก่อน พี่แอมกำลังรอคิว ฝนก็ตก <laughs> สู้ชีวิตจริงๆเลยครับ อุ้ย ยังไงหนู เปียกเลยเหรอ เข้าร่มกันไหมบ่อยเสียงฟ้า
เชิญขึ้นเวที
รอก่อนใกล้ถึงแล้วรอแป๊บระวังเปียกระวังเปียก ตอนนี้เจ๊แขกก็เปียกฝนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนเรานี่หนักกว่าเจ๊แขกอีกนะครับ <laughs> เป็นไงครับเห็นเจ๊แขกยัง เหมือนในเหมือนในเหมือนใน YouTube ไหมนะเหมือนใน YouTube ไหมครับ
ก่อนเดินทาง ซึ่งด้านหน้านะครับไปด้วย
ฝนก็ตก น้องโก้ก็อยากกินขนมครก <laughs> เป็นไงครับโอ้น้ำน้ำ <laughs> รอก่อนเนาะเกือบถึงคิวแล้วพี่แอมอยู่ตรงนู้น พี่แอมพี่แอมกำลังรอขนมครกอยู่นะครับ โอ้เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอกครับเพื่อนๆ <laughs> ผู้ประสบภัยใช่ไหมหนู โอ้ รอแป๊บนึงนะครับเกือบแล้วครับดูบรรยากาศภายในร้านกันครับ วันที่ฝนตกนะครับเพื่อนๆ ทุกอย่างก็ยังดำเนินการต่อไปนะครับแต่ว่ามันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะฝนมานะครับ อ่าถึงคิวพี่แอมแล้วครับเพื่อนๆ พี่แอมกำลังจะไปเอาแล้วนะครับ ได้แล้ว <laughs> ไปไปลูกไปเร็วเร็วเร็วหาที่อยู่หาที่หลบ ตายตายตาย
ขวดสวยอ่ะ
อ่าอยากได้ขวดแล้วลูก หนาวหนาวอย่างเงี้ยนะ
เอาหัวนี่
เอามาถึงเอาหัวนี่เลย
หัวนี่
หัวอะไรอ่ะฉลาม
ฉลาม
อ่า แหมเห็นพี่เคียวเทกินใช่ไหมล่ะ <laughs> วิ่งใส่เลยเหมือนกันไหมอ่ะหนู อ้าวนี่ไงยังสวยเลยอ่ะ ว้าวยังสวยเลย
เย้ สวยมาก
สวยมากเลยน้องโกบอก เป็นไงล่ะ ระวังมันขึ้นสมองนะเย็นๆเนี่ย
วิสีสวยมาก
มาถึงก็ซัดเลยครับไม่รอเลยไหนพ่อขอชิมหน่อย อือหือ แซ่บหลายเด้อ
เออเย็น
ฝนตกก็มาเจอกับของเล่นแล้วครับเพื่อนๆ เฮ้ยอะไรเนี่ย รถอะไรหนู เฮ้ยเปิดประตูได้ด้วย
ว้าว
เขาเรียกรถอะไรพี่แอม โอ้ รถดารานี่นะเอาผ่านเนี่ยใช่ไหม ว้าว
เหมือนในรูปเป๊ะ
เหมือนไหมอ่ะเหมือนเป๊ะเลยเหรอ อยากได้สีอะไรอ่ะเจ้าสีอะไร สีขาวโอ้ยังหรู
ตรงเป๊ะเลย
อ่าแบบในรูปตรงเป๊ะเลย
มีชาลูปด้วย
มีซันรูฟด้วย ไปเดินดูข้างใน
อ้าวสไปเดอร์แมนอ้าว
หลบฝนกันก่อนนะครับเพื่อนๆอ่าเสียงฟ้าร้องเดินไปเดินมามาเจอครับ
ฟ้าร้อง
โอ้โหคลังของเล่นนะครับ ไปน้องโกะกับพี่แอมขอเดินชมก่อนนะเพื่อนๆ แต่ก็ได้ติดมือมาแล้วละครับหนึ่งชิ้นนะ
นี่คันนี้เลยครับ กระเป๋าสวยมากแต่เดี๋ยวก็เปื้อน
เดี๋ยวก็เปื้อนเหรอพี่แอม ตรงนู้นเห็นมีตุ๊กตาอะไรไปดูไหมอ่ะเดี๋ยวเดินดูซอยนี้กัน อุ้ยพี่แอมดูสิ
ว้าว
น่ารักจุง น่ารักจุงเบย
อุ้ย เลี้ยงนก
มีเสียงร้องด้วยอ่ะพี่แอม
เลโก้
นี่ fighting
อ๋อนวมนวมของหนูมีเสียงด้วยแต่ต้องถอดนี้ออก
นวม อ๋ออย่าพึ่งนะจ่ายเงินก่อนนะ The Hulk The Hulk
โอ้ทีวีแมน
โอ้เจออะไรเจออะไรอีก
ทีแมน ยังไม่มีเลย
เรายังไม่มีเหรอ
ค่ะ
หยิบไปสักตัวไหมล่ะ อ่าหยิบไปหนึ่งตัวครับเอาที่เรายังไม่มีนะ ถูกใจแล้วสิก็ได้นะ เดี๋ยวพี่แอมแล้วครับพี่แอมมาไงเนาะนี่ ว้าวตรงนี้เป็นรถโซนก่อสร้างเลยน้องโก๊ะ
โอ้
แมคโครจิ๋วอุ้ยเจออะไรอู้โคตรเท่โอ้
โคตรเท่ มากเลยอ่ะ
กี่ล้ออะหนู
มัน
มันเหมือนสิบสองล้อใช่ไหมครับมีล้อ
หนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปด
อ่ามีล้อเลี้ยวข้างหน้าด้วยใช่ไหมครับ
ได้นับได้แปดโลอ่ะ
พี่แอมพี่แอมมาช่วยมาช่วยน้องดูหน่อยน้องบอกนับได้แปดล้อ ไหนอ่ะมันนับมันนับได้แปดล้อก็จริงแต่มันเป็นโมเดลของรถสิบสองล้อไงเพราะว่าล้อเลี้ยวมันมี มีสี่ครับผมมันมีสี่ล้อ นี่เพราะว่าเพราะว่าจะให้ดูแมคโครล้อยาง
ว้าว
น่ารักอ่ะ
สวยอ่ะมีเสียงด้วยนะ
อย่าอย่าอย่าดึงอย่าดึงนะ <laughs> อย่าดึงนะ อันนี้คืออะไรพี่แอม
เป็นกระเป๋าแล้วก็มีบ้านด้านใน
อืมของเล่นเด็กผู้หญิง พี่แอมก็จะค่อนข้าง หาของเล่นยากนิดนึงนะพี่แอมเขาแบบเขา ยังไม่เจอสิ่งที่ถูกใจเลยใช่ไหมแอม
ไม่มีสิ่งที่แม่แอมถูกใจถูกใจ
อ่าพี่แอมเขาเป็นผู้หญิงอะครับเขาก็จะ เขาก็จะเลือกหน่อยนึง <laughs> ใช่ไหมพี่แอม พี่แอมเขาค่อนข้างจะเลือกหน่อยนึงนะเพื่อนๆสงสัยจะอยากได้กระเป๋าแล้วมั้งพอว่า
แต่มันสวยมากเลย
สวยจุง แล้วแต่หนูนะ
นี่พี่แอม
หรือว่าจะไม่เอาดี ไว้ดูสิชุดนี้ก็น่ารักกันน้องโกะ
กระเป๋า
เป็นผลไม้อยู่ในกระทะ
มันยังไม่เอาดีกว่า
อ่าพี่แอมบอกยังไม่เอาเดี๋ยวขอเดินดูทั่วงานก่อนเนาะ ไปพี่แอมพาน้องไปจ่ายสตุ้งสตังกัน
ปิงปองแล้วก็มีอันเนี้ย
เขาเรียกอะไรเอ่ยน้องโกะ
โบลิ่ง
โบลิ่ง <laughs> ไม่ค่อยจะเห่อสักเท่าไหร่เลยนะครับน้องโกะเนี่ยแกะเปิดแงะนู่นแงะนี่อย่าเพิ่งพังนะน้องโกะนะ อุ้ยดาบยังสวยเลยเพื่อนๆว้าวในโซนนั้นเป็นโซนรถดับเพลิงเดี๋ยวพ่อขอดูรถดับเพลิงก่อน วู้ ว้าวรถดับเพลิงสวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่คันนี้ที่พ่อเห็นข้างหลัง อ้าวพ่อนึกว่ารถดับเพลิงเป็นมินิบัสนี่เอง
พ่อพ่อ
ซูเปอร์บัสครับผม
มีรถเครนด้วย
มีรถเคนด้วย
ว่าเราเรามีอยู่แล้วแต่รถเครนมันหักนาฬิกามันฉายภาพได้
เรามีอยู่แล้วรถเคน แต่เคนหัก อ๋อนี่นาฬิกาที่ฉายภาพได้แบบนี้เลยใช่ไหม
แบบนี้เลย
โอเค ให้พี่แอมน้องโก้เขาบอกว่า รถเคนเราอ่ะที่มันหักอ่ะน้องโก้เขาอยากได้ ไปดูก่อนได้ไหม
ไม่ใช่สีเดียว
เฮ้ยแต่มันไม่เหมือนกันเนี่ย
ดูได้ไหม จะไปงัดนะตัวเนี้ยดันออกข้างก่อน ดันออกข้างแล้วดึงกลับหลังดันออกข้างดึงกลับหลัง
โอเคโอ้โห <laughs> ตื่นเต้นใหญ่
ดึงตัวนี้ออกมันมีเสียง
ว้าว
เป็นเป็นสายลาน
อ๋อ เอาไปออกงานได้เลยเนี่ยขี่ขี่ออกงานเลยเด้อ
เจน
อืม
เพิ่งรู้นะเนี่ย
สวย เพิ่งรู้นะเนี่ย
โอพานเปิดประตู
ไปจ่ายเงินก่อนดีกว่าปะ พี่แอม ตลาดน้ำตอนนี้สงสัยจะวายแล้วมั้งฝนตก
พ่อพ่อ
แม่ค้าเขาก็ไม่กล้าตั้งร้านนะเพื่อน
อะไรจะร่วง อันเนี้ย
ๆโอ้โหของกินเต็มไม้เต็มมือเลย ว้าวสวยไหมครับน้องโก้ครับ
สวย
โอ้ จริงๆแล้วงานนี้เขาใหญ่มากเลยนะพี่แอม
แต่วันนี้
อ๋อแต่วันนี้ฝนตกนะครับดูสิฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดน้ำนะแต่ว่าแม่ค้าก็ไม่มีใครตั้งร้านเลยนะครับ
เพราะว่าฝนมันตก
ฝนมันตก คนก็ยังน้อยอยู่นะครับ
คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ่ามันก็ยังพึ่งหัวค่ำด้วยแหละพี่แอม
เข้ามาค่ำๆ
รออ่ารอมืดๆกว่านี้คนอาจจะเยอะก็ได้นะ ก็ใครที่อยากมาเที่ยวนะครับก็ยังมาได้อยู่นะงานมีไปจนถึงวันที่สามนะ
สามเมษายน
สามเมษายนนะครับเพื่อนๆ
ก็รู้
เวทีกลาง นี่คือเวทีกลางนะครับพี่แอมนี่ศิลปินนักร้องเขาก็จะมาโชว์ตรงนี้นะ <laughs> แต่แต่วันนี้ยังไม่มีนะเพราะว่าฝนมันตกนะ แต่ศิลปินคงจะมาดึกๆว้าวเห็นฟ้าแลบเหรอ
พ่อครับเห็นก็มันเป็นแฉกสองเส้นเลย
ไหนน้องโกะ เต้น เป็นแฉกสองเส้นเลยนี่ครับไหนเต้นหน้าห้านที่ไหน ตืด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 วิดวิดนี่เป็นไงล่ะ หน้าหน้าเวทีน้องโก้ยึดแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> ขอยึดเวทีเลยนะครับ
เจ้าของครับ
เป็นเจ้าของเลยเหรอโอ้โห ไป วันนี้ขอยึดเวทีหนึ่งวันครับ <laughs> โอ้โอ้เต้นอะไรท่านี้ <laughs> โอ้โหเครื่องเล่นของเล่นเขาก็ปิดหมดนะพี่แอมเพราะว่าฝนตกมันอันตรายนะ
ใช่ไหม
ไหนเราได้อะไรมาบ้างพี่แอม
นี่
โอ้ไปเดี๋ยวเรากลับไปกินกันที่บ้านเนาะ
ใช่
เราได้อะไรขนมครกเจ๊แขก
ใช่ครบจะแจกแล้วก็ปลาหมึก
สิ่งที่เราตั้งใจมาใช่ไหมแล้วก็น้องน้องก็ได้ของเล่นติดมือมาอีกใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านครับเพื่อนๆครับ เร็วๆน้องก็ฝนมาเร็วๆเร็วเร็วเร็ว เร็ว <laughs> ท่าวิ่ง ระวังล้มเลยระวังระวัง พอแล้วพอแล้ว
A few moments later.
เป็นไงน้องโก๊ะ วับนี้ฝนมาถึงบ้านแล้วนะครับเพื่อนๆ
ใช่
โอ้โหฝนตกอย่างแรงเลยนะ
ใช่
เปียกกันหมดเลยแต่เราก็ได้ขนมเจ๊แขกมานะครับ
ใช่
ถือว่า mission
สำเร็จ
อ่าโอเค มาดูขนมครกเจ๊แขกแหกปากกันครับเพื่อน
นี่อันนี้เป็นรวมมะพร้าวอันนี้รวม
ๆโอ้โห อันนี้ไส้อะไรเอ่ยมะพร้าว
มะพร้าวโอ้โหมันติด
เดินทางมาไกลหน่อยนะเพื่อนๆ
อุ้ยหอมมาก
เป็นไง
ของโก้ของโก้
โอ้โหไส้แบบ
ดูดิ ทะลัก
ไส้แบบทะลักจริงๆอะครับ
เยอะเลยอ่ะ อุ้ยอร่อย อืมอืมอุ้ยอร่อยมาก พ่อลองชิม
นี่พ่อมีแล้วเดี๋ยวให้หนูกินก่อน
แบบมะพร้าวหวานฉ่ำ
เคยเห็นแต่พี่ๆไอดอลนะครับยูทูบเบอร์ดังๆที่เขาไปรีวิวกันเนาะโดยเฉพาะช่องไหนที่พี่แอมชอบที่สุด
ใช่ พี่โบวี่
อ่าพี่โบวี่นะครับไปต่อปากต่อคำกับเจ๊แขกนะพี่แอมเขายังชอบเลยนะครับแต่พี่แอมก็เป็นเพียงยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆนะครับก็ไม่กล้านะให้พี่แอมเข้าไปหาก็ไม่ไปนะครับแต่พระเอิญก็ฝนก็ตกด้วยเนาะพี่แอมเนาะ
ข้าวโพดอร่อย ใช่ใช่อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นไส้ฟักทองครับ
ฟักทอง ชิม แล้วก็ไม่
ชิมเลย
มันก็
ฟักทองก็อร่อยเพราะว่า น้องโก้ติดใจ โอ้โหคำเดียวหมดเลยครับเพื่อนๆ
อืม
มะพร้าวเข้าไป
ได้เยอะมาก
ไส้ทะลักจริงๆครับเพื่อน
อันนี้ฟักทองยั่วๆจ้า
ๆมับเขาให้ไหนพ่อขอชิมก่อนอยู่ในมือพ่อแล้ว
อืม ฟักทองมัน
มันไม่เหมือนใครจริงๆอ่ะเพื่อนๆมันมันอร่อยมันหอมมากเลยแป้งอ่ะ
มันแบบ แป้งมันแบบมันๆหวานๆจ้า
อืม มันนัวมากเลยนะพี่แอมมันหวานมันเค็มแบบกลมกล่อมมากๆเลยเพื่อนๆอืมอันนี้เรื่องจริงนะ ถ้าไม่อร่อยจริงเจ๊แขกไม่ดังขนาดนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ
ไม่ ใช่ นี่เผือกที่โกอยากกินไง
อือหือเอาละเพื่อนๆเราก็ ชิมกันพอหอมปากหอม
หอมคอ
อ่าเดี๋ยวน้องโก้กับพี่แอมขอไปกินต่อนะเพื่อนๆ
จ้า
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะสำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
บายบาย
บ๊ายบาย
แซ่บหลาย
แซ่บอีหลีตัวเนี้ย